จักรวาลและจิตใต้สำนึกเชื่อมโยงถึงกัน หรือแม้กระทั่งเป็นหนึ่งเดียวนั้น ทุกสิ่งเชื่อมโยงถึงกัน และความคิดและความเชื่อภายในของเรา มีอิทธิพลต่อความเป็นจริงตอนนี้ที่เราประสบอยู่ตอนนี้ จักรวาลเป็นเครือข่ายพลังงานจิตสำนึก และข้อมูลอันกว้างใหญ่ที่เชื่อมโยงถึงกัน จิตใต้สำนึกเป็นแง่มุมที่ทรงพลังของจิตสำนึกส่วนบุคคลที่มีบทบาทในการกำหนดประสบการณ์ของตนเอง ภายในโครงสร้างสากลนี้กฎแห่งการดึงดูดซึ่งชี้ให้เห็นว่า สิ่งที่ชอบจะดึงดูดสิ่งที่ชอบเหมือนกัน มักจะเกี่ยวข้องกับแนวคิดที่ว่า ความคิดและความเชื่อของเราเป็นตัวกำหนดประสบการณ์ของเรา จิตใต้สำนึกให้สอดคล้องกับความคิดและความตั้งใจ แต่ละบุคคลสามารถดึงดูดประสบการณ์และสถานการณ์ที่สอดคล้องกันจากจักรวาล จิตสำนึกส่วนรวมที่เชื่อมโยงสิ่งมีชีวิตทั้งหมดเข้าด้วยกัน ความคิดอารมณ์และความเชื่อที่มีร่วมกันนี้มีอิทธิพลต่อพลังงานโดยรวมของจักรวาล และสามารถกำหนดประสบการณ์ของบุคคลและสังคมได้ความเชื่อในความสามัคคีของจักรวาล และจิตใต้สำนึกสามารถนำไปสู่การปฏิบัติ เช่น การมองเห็นและการสำแดงด้วยการแสดงภาพผลลัพธ์ที่ต้องการ และปรับจิตใต้สำนึกให้สอดคล้องกับภาพเหล่านั้น แต่ละบุคคลตั้งเป้าที่จะมีอิทธิพลต่อพลังงานสากล ในลักษณะที่ทำให้ความตั้งใจของตนบรรลุผลนั่นเอง